ตั้งกล้อง ดูพระจันทร์ขึ้นวันนี้ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนอ้ายปีมะโรง สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ข้างบ้านคุณย่าเองนะคะ อยากเห็นว่าพระจันทร์ดวงโตขนาดไหนนะคะวันนี้นะ เริ่มเห็นแล้ว แสงเริ่มมาแล้ว ลมแรงนะคะวันนี้ลมแรง อากาศก็หนาวอยู่นะคะ โอ้โห ก้อนเมฆก้อนนั้น ลอยละลิ้วมาเลยอะ ลมแรง อยากเห็นพระจันทร์เต็มดวง โผล่แล้ว โผล่นิดนึงแล้ว ว้าว โผล่นิดนึงแล้ว นี่ แสงรัศมีพระจันทร์เริ่มมาแล้วนะคะ โอ้โห รัศมีของพระจันทร์เริ่มมาแล้วนะคะ ว้าว โผล่มาครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ว้าว โผล่เกือบเต็มดวงแล้วนะคะ ตั้งกล้องดูเลย นั่งเฝ้ามองดูเลย อืม พระจันทร์สามารถมองดูด้วยตาเปล่าได้ แต่ถ้าพระอาทิตย์ไม่ได้เลย อันนี้แสงพระจันทร์แสงนวล ดวงกลมโตใหญ่โตเลย โตจริงๆด้วย โอ้มองด้วยตาเปล่านี่เห็นชัดแจ๋วเลย มองผ่านกล้องเป็นไงมั่งเนี่ย อืม ดวงสวยงามมากๆ อืม มี มีเส้นของก้อนเมฆบังนิดหน่อย มองด้วยตาเปล่านี่สบายตาดีมากเลยนะคะ มองพระจันทร์ ขอพรจากพระจันทร์ให้ข้าพเจ้าลูกหลานพี่น้อง โชคดีมีความสุขสุขภาพดีนะคะ อายุมั่นขวัญยืนด้วยนะคะ ร่ำรวยเงินทองด้วยนะคะ ปราศจาก ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงด้วยนะคะ อืม นี่ดวงใหญ่มาก รัศมีสวยงาม ท้องฟ้าเมฆก็สวยสวยนะคะ อยากให้ทุกคนเห็นจังเลย อยากให้ทุกคนเห็นจังเลย ธรรมชาติสวยงามจริงๆนะคะ อืม ไหนลองดูภาพไกลๆมั่งดิ ชื่อ นี่คือภาพไกลๆ ดูภาพไกลๆ อืม สวยงามมากๆ เมฆก็สวยงาม สีสันสวยงามมากๆ เมฆ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้โชคดีมีความสุข ร่ำรวยเงินทองนะคะ สุขภาพดีร่างกายแข็งแรงนะคะ อายุมั่นขวัญยืนนะคะ คิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้คุณย่าสตอรี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ